สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านโกหมากนี่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารสักสองอย่างสามอย่างเอามากินกันก่อน มื้อเช้าควบกลางวัน
ร้านจะตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักก่อนถึงตัวเมืองหัวหิน อยู่ตรงปากซอยหัวหิน สามสิบ พอดี เมนูอาหารหลากหลาย ล้วนแต่น่ารับประทาน วันนี้เราสั่งมาสามเมนู และไม่พลาดเมนูซิกเนเจอร์ปิดท้าย ไปดูกันเลยค่ะ
กุ้งนะครับ กุ้งเน้นๆเลย ใส่เข้าไป เอาเห็ดมั่ง
สำหรับคนหลังกล้องชอบน้ำซุปมาก เค็มหวานกลมกล่อมกำลังดี ซดเพลินมากๆเลย
คำเน้นๆ อืม อร่อยเปรี้ยว
จานนี้ชอบตรงปลาหมึกเขาสดเด้งมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนะครับ หมูกุเลาคุณย่า กินกับเห็ดคะน้าสดไม่ได้ลวก กินแบบเมี่ยงเลย ใส่เข้าไป เอาพริกหน่อย ไม่เยอะ สองอันพอ หอมแดง ก็ นี่
หมูกุเลาคุณย่า เมนูซิกเนเจอร์ที่มาแล้วต้องสั่ง เด็ดสมคำล่ำลือ
ดีเลย คะน้า